สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีป่าลุง
สบายดีเมื่อสุขุสุคน วันนี้มาพบมาพอครับหมอบ้านนอกและการลูกสาว
หมอบ้านนอก
กำลังสิไปสีดยาพี่น้อง
ฉีดยา
สีดยาวิตามินให้
แม่
แม่
เอ้ยกิ่ง
แม่น้องกิ่งบะผมโหพ่อพ่อน้องกิ่ง อยู่ทั้งบ้านใหญ่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสิไปกับลูกสาวสองคน ไปพอกันอยู่เพื่อนเขา นางกิ่งพุ่นละกิ่งแก้วบอกโห ไปเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งหนทางไปพี่น้อง ว่าเป็นหนทางนั้นหลัดทงหน้าเลยหมองไปสีดยาเนี่ย โอ้ หาเห็นเฮือนเขาเจ้าพอละ บ่มีทางเพราะว่าเฮือนเพิ่นน่ะอยู่ อยู่ทงไห้ทงหน้าแหละหมู่ตันทางหมดนะพี่น้อง หาทางเขาแต่ทางใดทางเขาบ่เห็น แต่หมอผู้สมัครสีดยากะ ได้ขี่รถผ่าทงหน้าพี่น้องมากับลูกสาวเหมือน ทางเขาเพื่อนแต่ทางใดหูเลย ว่าเพื่อนก็อยู่อยู่กลางทุ่งเนาะพี่น้อง แน่ทางตันอีกแล้ว ทางใดทางไปน่ะ ทางมาน่ะทางใด คัดตันหมดแหละ <laughs> บัดเมื่อนี่เมื่อท่านนี่ก็ได้ได้นี่เนาะ
ถอดกระเจ ถอดกระเจ
มาถอก็ได้ ลัดธง กิ่งแก้วมาอยู่ไกลหมู่นั่นน่ะแหละ <laughs> สบายดีไหมกิ่งแก้ว
สบายดีพี่น้อง
นั่น
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดีโอ้
สบายดี
เพิ่นอยู่ทงไห้ทงหน้าหาทางมากกับบ่มีพี่น้องเอ้ย
และ ทางมากับบ่มีพี่น้องเอ้ย
หมู่ตันทางเมด
มาซักดอกซักยา มาอยู่ดี
จักมือแหละเป็นน่ะ
ฮะ
เป็นลอยเป็นหยังนั่นลอยบ่
แต่ว่ามันลอยคือบ่ลอยนี่แหละ
มาหอดเพื่อนเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
หมดเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย
ทีแรกแล้วมันไข่เนาะ
นี่แหละ
อ่า
ไข่แล้วไปกินกอกไปแล้วเขาเจ้าแต่งยามาให้กิน
คือไปใส่ขาวแม่ได้จังหน่อย
อืมอืม
เขาว่าสิเศร้าอยู่เขาว่า
อ่า
เขามากินกับเศร้า
อ่า
อืมได้แล้วก็แวะบ่ได้เด้อ
กินอะไรกันตะกี้มันไข่มันเบ่งกันบ่
โอ้ตะกี้มันไข่มันแหน่นยังขาคือห้าวสั่งขาน่ะ
เด้ต้น เขียนนะ
นี่ยาเนี่ยเขาเจ้าซัก
เออ ได้เป็นยาวิตามินนะน่ะนี่แก
กิน
อัพตัวนี้อัพเฉบบอกคือเบิ่งมึงดูมันบอกจักไผ
อ่ามันบ่ฮู้จักอยู่ให้แพทย์เบิ่งฮู้จักว่าเป็นหยัง
ทาน โกเบิ่งอันนี้นำเนาะ
หากถ้าโทรไปหาร้านแล้วว่านี่แหละนี่คือคือคือเขาเว่านี่แหละ
อืม
ถ้าเราบ่ใส่สลบเราบ่มีแห้งนะขึ้นมา
อืม
เพิ่นเป็นเคยเป็นรอยเป็นบัว
เออตะกี้นะ
เจ้าเจ้าน่ะเป็นเคยเป็นมาแต่เก่ากันเลย
มันเคยเป็นมาแต่กรุงเทพสองเถื่อแล้วเป็นรอยนะ
อืม
อืม แต่ที่แรกไปเห็นงานของ ของงานน้ำอ้ายน้ำหมอเดือนผู้ตายหมู่นี่แหละ
อืมอ่าอ่าอ่า
เอาแน่บ่เฮาเฮ็ดงานแล้ว มันดำไปจักลีนไปจักหยังเนาะผู้ศาสตร์คืนเดียวนอนสามคน
อืม
ไปอยู่นั่น
ขึ้นแล้วต่อเฮือนใหม่นี่
ขึ้นแล้ว
ถึงแล้วแล้ว
อ่าขึ้นเทิงเลยเนาะเฮาเฮาย่ามมันน่ะก็บ่ได้ลงมา
เป็นว่าเดือน เดือนใดว่าเดือนสองบ่เฮาขึ้นเดือน
เอ่อ
เดือนสอง
สองบ่ เดือนสองบ่
มันจะพันเหล็กพันเบอร์บ่
จริงอันนี้
พันเต้ผู้ใด
อันนี้มันจะนอนอยู่หลังนั้นได้
เออเออ
บอกว่าโตก็บอก
พอซ้อมมันก็บอก
บ่
ก็สู้ตายมา
อยู่คือผมว่านอนน้องเบิ่งได้เงินใหม่เพิ่นว่า
หมอเจ็บท้องไอ้เคนอะแม่นี่เงิน
เออ
บ้าบ้า อะไรมาจมน้ำกลนมาโอ้ย
แต่ว่าคักได้อยู่นั่นนี่เฮาเฮาก็คักได้อยู่แบบนี้นะ แบบเฮาต้องบ่ต้องวนน้ำมันอยู่ใกล้ๆหมู่จังซี่นะคักได้อะ
เออมันก็บอกสบายหน่อยนึงอะไรนะ
แต่ว่าบัดหมู่ตันทางเนาะ
มันไม่ยากตัวเดียวนี่
ห้องน้ำมันกำลังสิเฮ็ดเองบ่
บ่พอกัน
จ้างพอกลับได้เหตุงานเลยนะ
พอกำเฮ็ดให้บ่
เลย
มันเทไว้แล้วเนาะ
อากะแหละวังเสานี่นะ เอาแหละวัง
เฮามาแล้วมาทางนี้
มาบ่ได้
เฮาบ่มีทางเข้าเฮากลับคืน
มาบ่ได้มันเขาตันเนี่ย
อ่ะ
ขอทางตัวนี้เขาก็บ่ให้
หน้าคำเอานั่น
อืมเอาคือว่าตะกี้ว่า อันทางออกมาในนี่นะ
บ่แล้วเขา ชักก้นก็อดเอา
สักวัน
ยาตัวสิไปซื้อมากับซักก้นนะไม่ได้ซักก้นแน่นนะ
ชักก้น
จะแขะอะไรจะ
แขกกระ
เออ
คองนะ
ยาเจ็บ
สักวัน
แค่กระยามันก็มันเศร้า
เออแล้วว่าเอามอนมาด้วยนะ
มันเศร้านะ
อ่าสีดยาก่อนพี่น้องไอ้บ้านเนี่ย
เป็นแคนเออบักมือก็กินกับละเขาเป็นก็กินบั
นะ
ละพิษ
ลายบอกเรียกละ
มันสิเป็นฐานมันสิสะสมฐานหินปูนฐานอย่างได้
มันจะพิษตัวนี้เดียวนี่จะพิษตัวน้ำปลาเนี่ยแห้ง
อ่า
มีน้ำปลานั่น มันเค็มด้วย
กินข้าวกับไข่กินได้ยุไข่
มันก็ได้สิมีแห้งกินกับไข่
แล้วบอกบอกแล้วมันมีแห้ง
มันบ่มีแล้วพี่อ่านจริงเลยมันบ่มี
ว่า ปลาปลาทู
เป็ดไก่ได้แตกนวลเนาะ ย่านเข็มบ่
ก็ว่ากันโลด แล้วแต่เจ้าอย่าลืมเอามาซักยาดีลอยนี่ บ่ได้เห็นหน้าเลย พลาดหมู่ว่าน่ะหายกะจี ให้นั่งซุยแล้วมาเห็ด เห็ดน้ำกัน
เอาจะนอนบ่เฮิงดอก
บ่ได้ไปดูว่าซะ
เฮาเฮาบ่ได้เข้าไปทางนั้นเฮาอยู่ผู้เดียวเฮา
ฮอดปีหน้าจะฮอดบอกปีหน้าพุ่นแหละสิคือสิฮอดอยู่แล้วแหละ
<laughs> พี่หน้าก็ได้ก็ได้มันผ่านยามได้ก็ได้ก็ถอดฟัง
ได้พันปลายประมาณพันปลายจะดูถ่ายจะก็ได้
<laughs> แม่นนี่นะ
จะไปดูถ่ายก็ได้อะไรเป็นพันเด้อ
แม่นนี่ดอก
แบบบ่ไปถ่ายได้เสียก็ห้อยแล้วแน่เลย
อืมอยู่คนเดียว
อืม อยู่คนเดียวเฮาอยู่คนเดียว
ไปเรื่อยๆเขาก็ได้หลายเฮา
อยู่
เห็นบอกเขาได้
น้ำมูกเขากับท่านได้กับบ่ได้เข้าไปเฮิงละ
ทำได้เขาก็ไปไปเขาก็ไปแล้วเขาหาเขาหาบ่เขาไปหาถ่ายก็ได้
อืม อืมอืม
ไม่แต่ซื้อในดังไวซื้อเนี่ย
ถ่ายเอาก็ถูกคนหน้า
<laughs>
ซื้อดังไวบ่มันก็เห็นได้
เออซุยเขาอยู่เขาก็ดังนะครับเขาผ่านมาแล้วนะเขาดังมาแล้วเขาเป็นคนยูทูบเบอร์ดังมาแล้ว
ซื้อก็เออ ดังไว ดังไว อืม
แต่เฮานี่โอ้ยย่ามได้สิผ่านแล้วเป็นปีกับบ่ผ่าน
ว้า
เออ
<laughs>
เขาได้ร้ายกันแห้งได้ได้
ผู้บ่ผ่านก็บ่ผ่านได้
เออ
ผ่านนะ
อืมกะสาธุแล้วกันผ่านพันคนมาท่านหอดพันคนอยู่
อ่าเขาว่าง่ายเขา พ่อสื่อที่นางน้อยนี่ก็อยากย่างอยู่ผ่านมัน
สามสี่ร้อย
เว่าบ่เป็น
คนหูนัก
เออ
มันว่าเป็นอยู่มันคนหูนักเนาะ
แล้วแล้วก็ยาเล่นนะเด้คือว่า
อย่าแล้วเว่าบ่เป็น
อ่ามันบอกคนหูนักมันว่า
บักส้มหลาย
อืม
อย่างนี้
ปีเลย
อืม
ไว้ส่งหาของได้นี่
บ่ผ่าน
เออ
และเงินได้เงินสามพันเท่าไปแล้ว
<laughs> บ่
นะจ๊ะเนาะ
อืมเฮาก็ถึงยามได้แล้วก็เฮ็ดไปจังซั่นละ เมื่อในสิลัดมาทางนี้เฮาก็ได้ทางในทางออกทางนี้ก็ได้เนาะ
ถ่ายเอาเด้อ
ได้ได้ตามคันหน้าไปนี่แล้วนี่ขี่รถไปนี่บ่นี่ขี่ลงไปนี่มันก็ไปใส่งัวไปเขาขังงัวไปทางไหนมันก็มีทางขึ้นไปหันดอก
คอยขี่ไปทางนี้แหละ เออเออเออสิคอยขี่ไปทางนี้แหละ
แต่เชียงไอเตะ
เด้อเด้อเด้ออ่าอ่า
ตรงไปแล้ว
ไปเฮาเมื่อก่อนเด้อ
โดยโดย
ไปได้ก็ได้คือกันแล้ว
เอาเมื่อก่อนพี่น้อง
ง่ายอยู่ไปทางก็ได้
เออเมื่อทางเก่านี่ก็ได้อยู่แต่ว่า
อืม
ขอบมุกขอบใจเด้อพี่น้องเอ้ย
ได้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 ไปเมื่อกัน
ผ่านประชม
กิ่งแก้วเมื่อกันเด้อกิ่งแก้ว
โดย
ไปเมื่อพี่น้องไอ้บ่เนี่ย เมื่อพี่น้อง มาสีดยาพี่น้องไอ้สีดยาวิตามินให้พอน้องกิ่งแก้วคนอยู่ไสแหละแม่นเพิ่นบอกอยู่ทงหน้าเพิ่นแม่นว่าน่ะ เออไปเบิ่งกิ่งน้องกิ่งไปไหลงัวพี่น้อง กิ่งแก้ว สกโตงัวนะ สกโตงัวนะ สองโตนี่ ผูกไว้นี่เลยบ่ นางกิ่งเพิ่นมาง่ายงัวพี่น้องอ้ายพูน <laughs> เราจะเอางัวมาผูกพี่น้องไอ้น้องกิ่งนะ สวัสดีน้องกิ่ง
ไปดีป่าลุง
น่ะเอาขอบใจป้าสิเมื่อแล้วมาสีดยา ไปได้อพี่น้องเอ้ยคลิปนี้สิลาสำนีพี่น้อง มาสีดยาพอน้องกิ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อได้บัตรนี่พี่น้องเอ้ย